วันพฤหัสบดีดวงรายสัปดาห์ ดา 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 หนึ่งถึงแปด นะ ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ช่วงนี้ระวังคำพูดนิดนึง ระวังคำพูดเลยจ้า เพราะว่าไพ่สวยเลิศเชิดหยิ่ง ไม่ง้อคนไม่แคร์ใครเอาแต่ใจตัวเองรู้สึกยังไงก็พูด คุณต้องระมัดระวังคำพูดตัวเองทำร้ายจิตใจคนอื่นด้วยนะ ฉลาดที่จะพูดนิดนึง คิดก่อนพูดด้วยจ้ะ การเป็นคนรักความยุติธรรม การเป็นคนตรงๆ ไม่ชอบเสียรู้เสียเปรียบใครน่ะดี แต่บางทีต้องรู้จักนะจ๊ะวาทศิลป์ในการพูดนิดนึง แล้วช่วงเนี้ยมันอาจจะมีคอมเมนต์คำติติงคำวิพากษ์วิจารณ์ อะไรที่เป็นประโยชน์กลับมาปรับปรุงแก้ไข อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ปล่อยผ่านทิ้งไป การงานช่วงเนี้ยทำในสิ่งที่ถนัด ย้ำว่าทำในสิ่งที่ถนัด ชอบค้าชอบขายงานช่างงานฝีมืออยากทำอะไรทำ คุณไม่จำเป็นต้องเรียนจบปริญญาสาขาไหนมาจบครูต้องเป็นครูไม่จำเป็น อาจารย์ถึงบอกว่าทำในสิ่งที่ถนัดเรียนจบมาไม่ตรงสายช่างมันไม่เป็นอะไร ใครจะเอาดีเรื่องการค้าการขายเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังอยากจะไปเรียนหมอดู อยากจะไปเรียนศาสตร์ตัวเลขสักลายมือขายเครื่องรางของขลังให้เช่าบูชาพระเครื่องอะไรต่างๆดี ช่วงนี้เซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่น เชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์ได้ เงินทองไหลมาเทมา แต่ช่วงนี้เหมือนมีโอกาสจะได้อะไรบางอย่างเป็นชิ้นเป็นอัน แต่อาจจะมาพร้อมกับหนี้สินนะ ไม่เป็นไร จะกู้ซื้อรถซื้อบ้าน อยากจะซื้ออะไรที่ให้รางวัลตัวเองได้เลยไม่มีปัญหา แล้วช่วงนี้ใช้พรสวรรค์ในการหาเงิน โชคลาภมาจากเซนส์มาจากลางสังหรณ์ เลขเด่นเลขมงคลคือเลขหนึ่งและเลขเก้านะ ช่วงนี้อาจจะฝันแปลกๆและฝันแม่นด้วย ความรัก ความรักสัญลักษณ์ของไพ่อะ คนโสดช่วงนี้อาภัพรัก เจอเข้ามาก็เจอแต่ชู้ เจอเข้ามาก็เจอแต่คนมีคู่ หรือบางคนมีรักซ้อนอยู่แล้ว เราไปเป็นมือที่สองมือที่สามเขาอีกเหนื่อยอยู่นะ ต้องระมัดระวังเพราะว่า คนโสดวันพฤหัสบดีอะ มีโอกาสได้เจอความรักนะ มีคนเข้ามานะ บุพเพนำพาชักมา แต่บางทีต้องระมัดระวัง คนมีคู่คนมีเจ้าของแล้วไม่เอา คนเจ้าชู้ไม่เอา สำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้ว มันจะมีเรื่องให้ทะเลาะกัน ปากไม่ดี คุณเองอาจจะปากไม่ดี หรือแฟนอาจจะปากไม่ดี มันจะมีปัญหา บางคู่ มีความลับ มีอะไรลับลมคมในปิดบังซ่อนเร้น มันเป็นไพ่เล่ห์เหลี่ยมกลโกงนะ ต้องระมัดระวัง แล้วช่วงเนี้ย คนวันพฤหัสบดีอย่าเป็นคนดีมากเกินไป คุณจะเสียเปรียบ คุณก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยม คุณต้องฉลาดแกมโกงบ้าง ไม่ได้สอนให้โกงใคร แต่สอนให้เอาตัวรอด ระมัดระวังน้ำหนักตัวขึ้น แล้วช่วงเนี้ย ภูมิแพ้กำเริบนะ ผดผื่นภูมิแพ้เป็นหวัดคัดจมูกต้องระวัง แต่ไม่มีอะไรร้ายแรง ขอพรพระแม่อุมาเทวีเสริมดวงแก้เคล็ดกันละกัน นอกนั้นถือว่าดี